Temkoot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาทำหน้ากาก Minecraft ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย ค่ะขั้นแรกนะคะ ก็ต้องวัดหน้าเรานะคะว่าหน้าเรามีความยาวเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งหน้าหนูมีความยาว ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า นะคะ ก็ต้องวัดลงกล่องกระดาษเลยค่ะ ค่ะก็มาเริ่มวัดกันเลยค่ะ ค่ะวิธีการวัดนะคะ ก็นำไม้บรรทัดมาค่ะ แล้วก็มาวัดนะคะ ยี่สิบห้า เซนค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ดินสอขีดเลยค่ะ นี่ค่ะ ขีดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็วัดนะคะ ยี่สิบห้า เซนค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ ก็ขีดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาขีดเส้นแบบนี้เลยนะคะ โชะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ขีดเส้นมาตรงนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็ตัดค่ะ ค่ะก็ทำแบบนี้ทั้งหมด ห้า อันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหนูก็ตัดกล่องกระดาษได้ทั้งหมด ห้า อันแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็นำมาห่อกระดาษสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหนูก็ห่อกระดาษเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ ก็จะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็รอให้แห้งค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ กล่องกระดาษหนูก็แห้งแล้วค่ะ ก็หยิบกล่องกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็มาร์กจุดตาไว้นะคะ นี่คือหนูมาร์กไปแล้วนะคะสองรูค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ใช้คัตเตอร์ค่ะ เจาะรูตามรูเอ่ยตามรอยที่เราวาดไว้เลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆทำให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เจาะเลยค่ะ ค่ะพอเราเจาะรูตาทั้งสองด้านได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ลองเทียบกับหน้าเรานะคะว่า เรามองเห็นหรือเปล่านะคะ ซึ่งหนูมองไม่ค่อยจะเห็นก็จะเจาะเพิ่มนะคะ ค่ะพอเจาะรูตาเสร็จนะคะ ก็ถึงขั้นตอนระบายสีค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวหนูจะมาเริ่มจากการระบายสีหน้าก่อนเลยนะคะ ค่ะสิ่งที่เราต้องวาดนะคะ ก็คือหูแบบนี้ทั้งหมดสองอันค่ะ แล้วก็สีแบบสลับกัน ทูโทนแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสองอันค่ะ แล้วก็หน้าตาอีกหนึ่งอันค่ะ ใช่ไหมมังคุด สรุปนะคะก็ต้องรอให้ทั้งหมดแห้งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะกล่องกระดาษหนูก็แห้งแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ พอมันแห้งนะคะ หนูก็จะหยิบมาหนึ่งชิ้นค่ะ และหนูก็จะนำเคลือบกาวนะคะ หนูเพิ่งซื้อกาวมาใหม่ๆเลยนะคะ เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะใหญ่มากเลยนะคะ หน้ากากหนู ค่ะก็เคลือบไปให้ทั่วแล้วก็รอให้แห้งเลยนะคะ ทำแบบนี้จนหมดเลยนะคะ ค่ะหนูก็ขอตัวไปทำก่อนนะคะ เคลือบกาวเสร็จก็รอให้แห้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะกล่องกระดาษหนูก็แห้งแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือขั้นตอนการประกอบค่ะ หนูก็จะต้องใช้ สองตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็นหูค่ะ กับหน้าก่อนนะคะ ก็ติด แบบนี้เข้าด้วยกันค่ะ สิ่งที่หนูจะใช้ติดนะคะก็คือปืนกาวค่ะ ซึ่งสภาพก็เละเทะนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ติดกันเลยค่ะ พลิกเลยนะคะ แล้วก็ เอียงแบบนี้ค่ะ และหนูก็จะยิงปืนกาวบนเส้นยาวถึงตรงนี้เลยนะคะ อันนี้หนูตุนให้ปืนกาวมาเพียบเลยนะคะ ก็หนูวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็หนูก็จะมายิงขอบๆนี่ค่ะ ปืนกาวหนูก็ไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ หนูก็เลยจะต้องใช้มือช่วยกดหน่อยค่ะ โอ๊ย ระวังติดผิดด้านนะคะ จบกันเลยค่ะ ว้าย เหยียบกันนะคะ โอ้โห ติดเยอะเกิน โอเคค่ะ ด้านนี้ก็ต้อง ติดเป็นด้านนี้นะคะ แปะไปเลยค่ะ กล่องกระดาษหนูก็ไม่ค่อยจะเท่ากันนะคะ ก็เลยเดี๋ยวค่อยมาเล็มอีกทีค่ะ กดไปเลยนะคะ ห้ามปล่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะสองแผ่นหนูก็ติดกันแล้วค่ะ ค่ะก็นำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นหูมา แปะอย่างนี้เลยค่ะ โดยใช้ปืนกาวเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็ยิงปืนกาวไปเลยค่ะ เยิ้มๆ ชิว แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ติดนะคะ การติดนี้นะคะ ก็ต้องระวังติดผิดนะคะ โอเคค่ะ ก็ติดแบบนี้นะคะ อุ้ย แปะลงไปเลยค่ะ ค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ คือตรงนี้นะคะ หนูติดไม่เท่ากันค่ะนี่ค่ะ เอ้ย ตัดไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะเบี้ยวแบบนี้ค่ะ สอนวิธีปรับปรุงให้มันเท่าได้นะคะ ก็มีเศษกล่องกระดาษเหลือก็นำมาใช้ได้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะก็ต้องนำ สองตัวแผ่นนี้นะคะมาแปะให้ได้ก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สองแผ่นของหนูก็ติดกันเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ จะมาซ่อมตรงรูตรงนี้นะคะ ก็นำกล่องกระดาษมาเลยค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามความยาวที่เราผิดพลาดไว้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครจะลงทุนทำให้มันดูสวยนะคะ ก็ นำมันไปทาสีเหมือน เหมือนตรงหน้ากากเราได้เลยนะคะ แต่นี้หนูมีความขี้เกียจนะคะ ก็ปล่อยมันไปนะคะ ก็แค่จะทำให้มันไม่มีรูเฉยๆค่ะ ค่ะ ก็ตัดให้มันได้พอดีแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะไปเลยค่ะ โดยใช้ปืนกาวเหมือนเดิมค่ะ แปะตามรูอย่างนี้เลยนะคะ ค่อยๆสอดไปค่ะ แล้วก็ยิงปืนกาวตรงนี้นะคะ แปะค่ะ ก็ปรับทรงมันได้นะคะ ถ้าเกิดปืนกาวยังไม่แห้งนะคะ และต้องระวังปืนกาวร้อนด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ตัดส่วนเกินออกนะคะ ค่ะ พอซ่อมเสร็จนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าใครอยากทำให้มันกลมกลืนนะคะ ก็สามารถลงสีได้ตามที่หนูบอกไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ แต่ซึ่งหนูมีความขี้เกียจนะคะ ก็ทำประมาณนี้เฉยๆค่ะ ยิงปืนกาวตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ยิงเลยค่ะ แล้วก็ติดเลยค่ะ กดค้างไว้นะคะ ค่ะเมื่อปืนกาวแห้งแล้วนะคะ มันก็จะมีความแข็งตัวค่ะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ติดปืนกาวค่ะ ยิงไปเลยนะคะ ไปจนสุดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็แปะค่ะ แบบนี้นะคะ กดค้างไว้ค่ะหาอะไรเขี่ยเขี่ยติดด้านข้างหน่อยนะคะ มันจะได้แน่นๆค่ะค่ะ ด้านนี้ก็แห้งแล้วนะคะ เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดค่ะ แล้วเราก็ยิงปืนกาวไปเลยค่ะ แล้วก็กดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ กดค้างไว้จนกว่าปืนกาวจะแห้งเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปืนกาวที่หนูติดไว้ก็แห้งแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาเอิ่มติดอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือด้านนี้ด้านสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทันทดานค่ะ หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ